คุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จเหล่านี้ได้ โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นใบเบิกทางเพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้า ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณอีกต่อไป เพียงแค่คุณเลือกเรา สถาบันสอนภาษาอังกฤษ C-Bright นครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ใกล้กับแขวงการทางนครศรีธรรมราช จดทะเบียนเป็นโรงเรียนเอกชนตามกฎหมาย จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรซึ่งได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ
ปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 ที่สถาบันสอนภาษาอังกฤษ C-Bright ได้เปิดทำการเรียนการสอน ทางสถาบันสอนภาษาอังกฤษ C-Bright จะมีความแตกต่างจากสถาบันสอนภาษาอังกฤษอื่น ๆ ในประการแรกก็คือในเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษ เพื่อให้ได้ภาษาที่สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ ประการที่ 2 สถาบันสอนภาษาอังกฤษ C-Bright รักษาในเรื่องของคุณภาพ คุณภาพทั้งในเรื่องของอาจารย์ ซึ่งชัดเจนเป็นอาจารย์ชาวต่างชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็น ภาษาแม่ ในประการที่ 2 ในเรื่องของหลักสูตร หลักสูตรที่ใช้จะเป็นหลักสูตรที่เหมาะสมกับการเรียนการสอนทุกระดับตั้งแต่เด็ก ผู้ใหญ่และก็หลักสูตรสอนภาษาอังกฤษสำหรับไปเรียนต่อต่างประเทศก็คือ TOEFL IELTS หรือว่า TOEIC ในประการที่ 3 ในเรื่องของ การจัดการการบริการ เพราะฉะนั้น feedback ต่างๆ จาก ทั้งทางผู้ปกครองนักเรียนตัวอาจารย์นะจะมี เจ้าหน้าที่ซึ่งจะทำการประสานหลักสูตรตรงนี้ช่วยดำเนินการ
ค่ะ ตอนนี้ลูกอยู่เป็นผู้ชายอะค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1โรงเรียนอนุบาล นครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็เขาอายุประมาณ6 ขวบกว่าๆตอนนี้ลูกก็รู้สึกเขาก็ชอบอะค่ะ เขาชอบในลักษณะการสอนและก็วิธีการสอนของคุณครู โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมในการอยู่ร่วมกันในสังคมอะค่ะ หลังจากเรียนที่นี่ประมาณไม่ถึงปีอะค่ะ ก็น้องปัวสามารถที่จะสนทนาคำเล็กๆสั้นๆได้กับ ฝรั่งเขามีความกล้าขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะมีการทักทายสวัสดีครับ Good morning อะไรพวกนี้ค่ะ เขาสามารถที่จะเข้าใจตรงนี้ได้อะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีพัฒนาการทางสังคมที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยเขาจะมีการสอนในแนวของการทั้งเรียนทั้งเล่นด้วยกัน การอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในขณะที่อยู่ในห้องเรียนที่ห้องเรียนประจำอะค่ะ เขาก็สามารถที่จะ เรียนรู้ได้ทันและเร็วกว่าเพื่อนๆ
Good morning, everybody. I'm very glad to see you all today. My name is Panyathon Varadi, or you can call me Panchan. I'm 11 years old. I'm in fifth grade. My English teacher is Tracy. When you join in C-Bright School, you is very, very best English.
Hi, my name is Pube. I learn English with C-Bright for a long time. I'm in fifth grade. I like English. When I learn English with C-Bright, I understand vocabulary, grammar very much. English is fun. You should learn English with C-Bright. You will intelligent in English.
เรียน1คนค่ะ เพราะว่ามีลูกคนเดียวเรียน2คอร์ส อันนี้เป็นคอร์สที่2เหตุผลที่มาเรียนที่นี่ก็พอดีพี่รู้สึกมั่นใจกับสถาบัน ภาษาอังกฤษเขาก็โอเค ก็รู้จักมากขึ้น รู้จักภาษาอังกฤษดีขึ้นนะคะ เขียนได้ พูดได้ แล้วก็ยังจำได้ค่ะ ถ้าเกิดว่า ผู้ปกครองคนไหนนะคะ อยากจะหาสถานที่เรียนให้ลูกสักที่หนึ่ง คิดว่าภาษาอังกฤษสำคัญ ขอให้เลือกที่นี่ค่ะ C-Bright ค่ะ เพราะว่าพี่มาพาลูกมาเรียน2คอร์ส พี่กะว่าจะให้ลูกเรียนยาวไปเลย ทุกคอร์สทุกคอร์สของที่นี่เลย เพราะพี่มั่นใจที่นี่ค่ะ
ภาษาอังกฤษ การเรียนโคตรมากนะครับ เพราะว่า มันจะต้องได้รับการ ปูพื้นฐานที่ดีนะครับ แล้วก็ส่งลูกมาเรียนที่ C-Bright ตั้งแต่ลูกคนโตเนี่ย ตั้งแต่อยู่ป.2 ปัจจุบันอยู่ม.1 นะครับ แล้วลูกคนเล็กก็มาเรียนกำลังเรียนอยู่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยสามารถพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษอย่างเป็นระบบ แล้วก็ ในกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยก็ปรับตามความรู้ความสามารถของผู้เรียนนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เห็นผลได้ชัดก็คือความกล้าที่จะพูดและกล้าที่จะแสดงออกในเรื่องของภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษที่ได้ก็ เป็น step แล้วก็ มี การภาษาอังกฤษลูกอย่างต่อเนื่องที่เห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งการพัฒนาภาษาอังกฤษในระดับชั้นที่เรียน อย่างที่มาเรียนอยู่ตั้งแต่ป.2 ปัจจุบันอยู่ที่ม.1 เนี่ยการพัฒนาก็อยู่ที่ม.4 ม.5 นะครับขณะที่ลูกสาวเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษก็ดีขึ้นตามลำดับ
การที่เลือกที่จะมาเปิดสถาบันสอนภาษาอังกฤษ C-Bright ที่นครเนี่ยก็เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญมาก แล้วก็เด็กเองเนี่ยก็มีพวกสถาบันสอนภาษาอังกฤษต่างๆเนี่ยขึ้นมาเยอะแยะ ซึ่งทุกจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะตรงนั้นนครศรีธรรมราชเนี่ยก็จะเป็นศูนย์การศึกษาใหญ่แห่งหนึ่งทางสำหรับไทยก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วมันก็จะเป็นโอกาสสำหรับเด็กนะคะที่จะได้ปรับตัวแล้วก็เรียนรู้การสอนแล้วก็เตรียมตัวที่จะ ไปเผชิญกับการแข่งขันไม่ว่าประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยนะคะ
I'm Derek Granton, a teacher. I'm from the world is becoming smaller and more interconnected. An important language for both business, academic study, and for travel. You should study English. Thailand needs people who study English. For your own purpose, studying advanced business opportunities, your academic achievements, English is the language you use to communicate with people. Come to C-Bright and study English.
C-Bright ใจคุณมีแค่ความสำเร็จก้าวแรกแห่งการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ